เขาบอกว่าการเดินทางทำให้เราได้เปิดโลกใบใหม่เสมอ และการเดินทางก็ต้องแลกกับอุปสรรคจนกว่าจะถึงจุดหมาย แต่มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เจอ เปรียบเสมือนผิวหน้าที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม แต่เราจะผ่านมันไปได้ เพียงแค่คุณเปิดรับสิ่งใหม่ ที่จะทำให้คุณกล้าออกเดินทางในทุกๆครั้ง อย่าง wanika เซรั่มที่จะปลุกผิวของคุณด้วยสารสกัดจากต้นบีท วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า ไฮยาลูโรนิก ผลมัลเบอรี่ และวิตามิน อี ที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณนั้นดูฉ่ำน้ำ นุ่ม เด้ง น่าสัมผัส และดูอ่อนกว่าวัย ลดเลือนปัญหาริ้วรอยต่างๆ แค่นี้ก็จะทำให้คุณนั้นกล้าที่จะกล้าเปิดใจออกไปเจอโลกใบใหม่อีกครั้ง อย่าลืมดูแลผิวหน้าทุกๆการเดินทางด้วย wanika เซรั่มทุกครั้ง